นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ในอำเภอเมืองนครสวรรค์นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมอบบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่นายย่งเฮงแซ่เตียหรือลุงตี๋ณที่ว่าการอำเภอเมืองนครสวรรค์ จากกรณีของนายย่งเฮงแซ่เตียอายุ เจ็ดสิบห้า ปีไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสอง หมู่ที่ หนึ่ง ชุมชนตลาดใต้ตำบลนครสวรรค์ตกในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ประกอบอาชีพลับมีดมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีและปัจจุบันป่วยเป็นโรคต้อกระจกและนิ้วล็อกจนทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพได้และได้มีการประกาศขายรถจักรยานที่ใช้ประกอบอาชีพเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาดวงตาในราคาคันละ สองพัน บาท โดยนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ในอำเภอเมืองนครสวรรค์เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือคุณลุงตี๋โดยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและเทศบาลนครนครสวรรค์ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้บุคคลดังกล่าวมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็ว อีกทั้งอำเภอเมืองนครสวรรค์ยังได้ประสานงานกับสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองและสำนักปลัดกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องจนเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนผู้อำนวยการเขตคลองสานในฐานะผู้อำนวยการสำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการย้ายปลายทางนายย่งเฮงแซ่เตียมาที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์และล่าสุดได้ดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับนายย่งเฮงแซ่เตียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากที่ได้มีข่าวลงในทางสื่อออนไลน์นะครับ ว่ามีคุณลุงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่มีบัตรประชาชนนะครับตอนนี้ก็ ป่วยพิการเอ่อป่วยมีปัญหาเรื่องสายตาแล้วก็นิ้วมือล็อกนะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชยันศิริมาศนะครับก็ได้ ได้ประสานงานมาท่านได้มอบหมายให้ทาง อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับประสานกับทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็คือทางเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับทางคมจนครสวรรค์ทาง ศูนย์ดำรงธรรมนะครับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยนะครับก็มาประชุมกันเพื่อหาทาง ช่วยเหลือนะครับก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ ทราบว่าคุณลุงตี๋นะครับนายกเฮงแซ่เตียเนี่ย เคยมีภูมิลำเนาครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่เขตคลองสานกทมนะครับก็เลยได้ประสานกับทางเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับเกี่ยวกับการสอบสวนข้อมูลบุคคลนะครับก็ดำเนินการสอบสวนเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังเขตคลองสานนะครับเพื่อขอเพิ่ม เพิ่มชื่อนะครับในรายการ บุคคลในที่ทะเบียนบ้านที่เขตคลองสานซึ่ง ลุงตี๋นะครับมีทะเบียนบ้านอยู่ครั้งสุดท้ายนะครับก็ ต่อมาทางเขต คลองสานก็ได้ดำเนินการเพิ่มชื่อนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็วันนี้เราก็เลยได้ดำเนินการแจ้งย้ายปลายทางแล้วก็เชิญลุงตี๋มาทำบัตรประชาชนแล้วก็มอบบัตรประชาชนให้ในวันนี้ครับผม
แล้วเกี่ยวกับสวัสดิการของลุงตี๋นี่จะเริ่มเริ่มยังไง
ก็วันนี้นะครับก็ได้ประสานกับทางท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับแล้วก็ท่านผอ.โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือเรื่องสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลนะครับก็คือเดี๋ยวจากได้รับบัตรประชาชนแล้วนะครับก็จะ ดำเนินการนะครับพาลุงตี๋ไปที่สะพานดำนะครับเพื่อไปดำเนินการเพิ่มรายการในฐานข้อมูลประกันสุขภาพนะครับก็จะได้บัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็ดำเนินการในการที่จะเข้าสู่การรักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ทางพมจ.เองก็จะมีการ ให้การสงเคราะห์ในเรื่อง ต่างๆนะครับเรื่องสวัสดิการแล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยให้กับลุงตี๋เพิ่มเติมครับ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย ทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม Live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม ไลฟ์ ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ